สหาย สงครามอี กรอบนะครับอันนี้เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะ
Можете запис включити?
อืม
четыре ка.
นี่จากเมืองของสวิก โล วิกโตโลคิคิกอะไรสักอย่างเนี่ยสวิกโตโลฮิก ลาวลาอ่านะ เป็นเป็นเมืองของยูเครนนะ ก็เมืองสวยมากเลยนะ เขาเมื่อกี้เขาส่องจากโดรนนะขอย้อนกลับเนาะ เนี่ย เมืองเขานะอันนี้ก็สะพาน เออ เมืองเมืองหนึ่งของยูเครนนะอันนี้ก็คือสะพานนะโอ้โหสะพานแม่งเละแล้วอะ โอเคเราไปดูต่อว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างกับพื้นที่นี้
Можете запис включити?
มันเขาจะใช้โดรนดู
четыре ка.
ลาดราวก่อนนะ
Пидор.
โอเคเหรอ ทหารเข้ามาในเมืองฮะ เสียง ระเบิด ตอนนี้ เมืองยังสวยเมืองยังสร้างไม่เสร็จเลยเนี่ย
Ну что, да?
คล้ายโบสถ์เนาะ
Направо сразу, да?
สร้างไม่เสร็จเลย
Да.
Давай.
Раз, давай по одному. Два, три.
อันนี้ยัง cover การวิ่งกันอยู่นะ cover to cover กันอยู่
Давай.
ครับ ไปพร้อมยัง <laughs> ไปดูลาดราวให้เพื่อน cover to cover กันอยู่เลย น่าน่าจะอันตรายน่าดูอะ
Пробуем туда влево зайти.
Там закрыто.
อันนี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่เอ้า <laughs> หลวงพ่อ โอเคหลวงพ่อเดินชิว ทำไมหลวงพ่อเดินชิวอ่ะ
Идем туда.
มีเสียงระบงระเบิด
Не вариант.
หลวงพ่อเดินชิวจัด
Не вариант, да?
Площадка, что? Выскочил.
Ага.
Главное, чтоб попал. Или давай заходим туда, там открыто.
ผมขอดูนะใช่หลวงพ่อปะ เออ หลวงพ่อ <laughs> บาทหลวง
Выскочил.
Ага.
เดินชิวจัด
Главное, чтоб попал. Или давай заходим туда, там открыто.
นี่ก็ยัง ยิงถล่มกัน
Я пошел.
Давай.
อยู่นะ ยังวิ่ง cover to cover กันอยู่ ต้องวิ่งให้กลมกลืนกับภูมิประเทศ พก อ่ะพก
Только тут забор, блядь.
Ага.
ระเบิด อาร์ พี จี มาด้วย เราดูดู บนภูเขาเนี่ย
Сука, что делать?
ตรงนี้เลย
За памятник.
ไอ้ตรงนี้ที่เราดูจากโดรนเมื่อกี้มันน่าอยู่ตรง สะพานปะ
За памятник уебать.
ทุกเขามาวิ่งมาตรงสะพานแล้วเนี่ย
Да?
ทะเบียนรถใคร
Ну самый, блядь.
มีหวยไหมไม่ใช่
Давай.
ไม่ใช่นะ ยังมีตำแหน่งหนึ่ง อย่างโล่งเกินอะโล่งแบบโล่งจนน่ากลัวจัดเลยนะ
Давай.
โล่งเกิน ระยะ ตรงสะพานกี่เมตรเนี่ย กล้องไม่น่าไม่น่า
Есть.
ไม่น่าถึงห้าสิบเมตรอะ กล้องมันจะเห็นไกลกว่านั้นใช่ปะล่ะ
Готово.
เออ นี่ทำอะไรกันอะ วางปืนลงแล้วน่าจะเอาจรวดปะ จะเอาระเบิด
Вот это подашь мне сразу.
Ты тоже будешь говорить?
Да. Присядь.
อืม เมืองโคตรสวยแต่แบบ มีสงคราม ต่ออะไรอย่างต่อระเบิดอยู่อ๋อ ใส่เชื้อปะทุของ
Сейчас, подожди.
ระบบยิงจรวดนะ
Куда ебашить, в колонну?
อืม
Или в перекрытие в то, которое над колонной?
เราจะยิงละ
Посмотри.
ยิงถล่มอะไรวะ
Быстрее, быстрее.
เฮ้ยชิดๆนะถ
Ну вот это вот колонна, я думаю, вот эту хуйню.
อยไปถอยไป
Если два раза ебать.
นี่ต้องระวังโดนแบ็กบาร์นะ ไอจรวดจากอาร์
Готов?
พี จี เราให้สัญญากัน
Отошел, зарядаюсь.
เออ
Пострел.
ยิงแล้ว ยิงถล่มสะพานเหรอ
Скоренько, скоренько, скоренько.
Все?
Да.
Тихо.
เชี่ยจรวดกระแทกกระถางไม้โอเคไม่มันมันไม่ระเบิดนะ <laughs> ไอ้
Готов? Пострел.
ยิง
Давай вторую еще одну.
ยิงถล่มสะพานหรือทำอะไรสักอย่างเนี่ย
Готов? Не. Готов?
Готов.
Пострел.
เขายิงถล่มอะไรวะ
Уходим.
Ходу.
ยิงถล่มสะพานให้มันขาดลึกเข้าไปเหรอหรือว่าจะยิงไปฝั่งนู้น
Погнали, погнали, погнали. Ходу, ходу, ходу.
อะไรอะรปภโห
Дед, прячься.
เขายิงถล่มสะพาน เหรอเนี่ย
Я на, на...
อ่ามาขึ้นรถแล้ว
Давай, крутись и жди меня тут.
เขาจะยิงถล่มสะพานทำไมอะสะพานมันไม่ได้ขาด จรวดพวกนี้ไม่ใช่เหรอวะ ดูเขาจะยิงไปตรงนู้นแต่ทำไมถ้ายิงไปตรงนู้นมันควรจะยิงอะไรวะงง <laughs> ช่างมันดูอย่างเดียวก็พอ ถ้าเขาจะถล่มอะไรสักอย่าง ดูต่อไป นะเพื่อนเอารถมาละ นี่คือทหารยูเครนชัวร์ๆมีเครื่องยิงของฝั่งไอ้กันนะ เอทีโฟร์ เออเหมือน เอทีโฟร์ นะ เสียงอะไรวะไอ้ใครกิ้งน้ำเนี่ย อืม เอาจะยิงอีกรอบด้วย เออน่าจะเป็น เอทีโฟร์ แหละ อืมถ้าทำภารกิจอย่างนี้มัน อืมโคตรเสี่ยงเลยแม่งโล่งจัดอะ โล่งจัดเลย ยิงแล้ว เขายิงไปไหนวะ เขาจะยิงตอม่อสะพานนั่นอ๋อเขาจะยิงตอม่อสะพานเพื่อให้มันถล่ม
Пидор. Стоит, сука. Заебал нахуй.
อืมอืมอืม เพราะว่าไม่กล้าไปเหมือนแบบว่า
Мразь ебаная.
ถ้าไปวางระเบิดมันจะเสี่ยง เขาเลยยิง
Чем тебя, сука, взорвать?
อืมเครื่องบินก็บินไม่ได้เนาะ ก็เลยทำภารกิจแบบสั้นๆเนี่ยอันนั้นคือ หน้าตาของ พ่อหนุ่มของเราเนี่ย โอ เค
Ходу, ходу, ходу.
ไปแล้ว ถอน พยายามยิงถล่มตอม่อนะตอม่อของสะพานเพื่อให้สะพานมันถล่มมากขึ้นอะไร เงี้ย
Главное, чтобы там не поднимался никто по дороге.
เพื่อไม่ให้ฝั่งนั้นแบบว่าเชื่อมเชื่อมสะพานเข้ามาง่ายๆประมาณนั้นนะ เหมือนเขาเป็นทหารหน่วยที่ดูแลโบสถ์ปะวะ ของเมืองเมืองนี้อยู่อะนะ อันนี้มาบนเขาอะ แล้วเขาขับกันไม่กลัวโดนเหมือนกับในข่าวเลยนะ
Мужики, давай там тых долбоебов броню, блядь, заберем нахуй.
ใคร เพื่อนเออ
Кто там вогами хотел поменяться? Я привез воги свои.
Ні, я тільки пару штук.
М.
Мені жабка теж нравиться. Ну, пожди, може, ось диви.
Сейчас, сейчас я вкину.
<coughs> พื้นที่มันไม่น่าปลอดภัยอ่ะเพราะว่าเขายิงแบบมันต้องหาที่ cover อยู่เลย ต้องหาที่ take cover อยู่เลย เออ เวลาเดินก็ต้อง cover กันไป อันตรายอยู่นะพื้นที่ มีเสียงระเบิดมีเสียงอะไร แต่โบสถ์สวยจริงนะโบสถ์หรืออะไรสักอย่างอะ
Все, больше не надо тебе?
Получилось?
สถานที่ตรงนั้น
Не, не въебали ничего.
สวยมาก แต่แม่งมีสงครามไหม
Все, дружище, мы поехали. Давайте, удачи.
อืม
А теперь ходу.
เอาของครบแล้วไปต่อ
Да.
ดูมาเท่าไหร่ละแปดนาทีเก้านาทีแล้วโอเคหมด โอเค แล้วผมว่าขึ้นเครดิตให้ช่องเขาอีกรอบนึงนะสำหรับคลิปนี้คือภารกิจทำลายตอม่อ <laughs> สะพาน โอเค พื้นที่คลิป
Не нравится им, что мы тут ездим.
นานแล้วนะ ตั้งแต่สองศูนย์สองสี่นะ โอเคแล้วมาดูที่หลังกันนะ เจอกันบาย บ๊ายบาย